เนาะ
ฮะอะไรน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 ะ
หนูไม่ต้องไปสอบไม่ต้องไป
เสร็จแล้ว พี่หลิง เฮ้ยทำไมอ่ะ <gasps> คุณย่ามาแล้วคุณย่ามาแล้วทุกคนคุณย่ามาแล้ว เนี่ยไม่เคยออกกล้องออมเล่าให้ฟังว่าคุณย่าออมเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเศรษฐชนขึ้นมากับคุณธนา แล้วธนาเนี่ยเป็นชื่อเดียวกับพ่อออมในเรื่อง ละครไอล่าเนี่ย เป็นชื่อเดียวกัน
รู้ไหม
คุณย่านี่มีคนบอกว่าคุณย่าแข็งแรงมากเลยคุณย่าอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ย่าล่ะอายุเท่าไหร่83
83ชียังแข็งแรงอยู่เลย เห็นไหมล่ะ คุณย่ามีฝาแฝดด้วยนะ
ใช่
คุณย่ามีฝาแฝดที่แบบหน้าเหมือนกันเป๊ะอะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
คุณปู่เขาชื่อ ธาดา
ทาดา
แล้วย่าเลยบอกว่า ธาดานารีอุปถัมภ์เหรอ
คืออะไรอะทาดาอะไรมาทำอะไร
ส่วนมากธาดาเขาเรียกเป็นแมงดา
อ๋อ
หรือเทวดา
อ๋อ แล้วธนา
ย่าเลยบอกว่าเปลี่ยนเป็นธนา
นี่จ้ะเปลี่ยนชื่อแฟน เปลี่ยนชื่อแฟนนะคะเป็นธนาแล้วไงต่อธนามีชื่อเล่นไหม
ไม่มี
ไม่มีก็ชื่อคุณธนาเลย
คือ เขาธนามันแปลว่าเทวดาหรืออะไรไม่มีความหมายแต่ธนานี่แปลว่าธนาคาร ที่เก็บเงินอะไร
อ๋อธนาสำหรับคุณย่าธนาชื่อคุณปู่เนี่ยก็หมายความว่าแบบที่เก็บเงินอะไรอย่างงี้อันนี้คือแบบเรื่องเล่าจากคุณย่า คุณย่าพูดภาษาจีนได้นี่
ได้ค่ะ
แต้จิ๋วเหรอ
แต่จิ๋ว
งั้นพูดว่า ก็เดี๋ยวหนูค่อยๆนะ พูดว่าแบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะล่ะ
ใช่ เป็นแต้จิ๋วก็ได้
แต่จิ๋ว ไม่ค่อยมีคำว่าสวัสดี
มีสิต้องมีสิสวัสดี เจ้าอาน
เออก็
เจ้าอานอ๋อแบบสวัสดีเหมือนแบบนี้ห่าวเฉยๆไม่มีใช่ไหม
อ่า
ห่าวเฉยๆไหม แบบสวัสดีค่ะ แฟนคลับของออม
เหรอ
พูดว่าอะไร
你好吗
นี่ฮามา
เออสบายดีเหรอ
เอ่อ จงกัวตะฝันซือมันอย่างนี้เหรอ ตะฝันซือมัน
早安什么
แล้วถ้าจะบอกว่าแบบสวัสดีค่ะแฟนคลับของออมอย่างเงี้ยแปลเป็นจีนว่าอะไรคุณย่าพูดได้แบบ advance แค่ไหนออมไม่เคยรู้เลยอะ
สวัสดีค่ะ
อืม
แฟนคลับของ
ของออมทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อืม
เพราะว่าย่าเรียนน้อย
อืมก็จะแบบรู้เป็นคำศัพท์ใช่ไหมมีคำศัพท์อะไรอีก คำศัพท์อะไรอยากสอนออมมั่ง ขอคำหนึ่ง
เช่น
เช่นกินเยอะ
กินเยอะ
อืม
เป็นภาษาจีนกลางเลย
จีนไหนก็ได้
ว่าเธอกินเยอะเนาะ
ใช่
你吃的很多
你是
你吃的很多
你是นะ
เธอกินเยอะมาก
เออ你很
你吃吃แปลว่าเขียน
你是อ่ะ 你是很
很多
你是很多
แปลว่าเธอกินเยอะมาก
<laughs> คุณย่าบอกนี่我是很多นะ อืม
เรากินเยอะมากโทษเชิญ
เรากินเยอะมาก ไม่นะฉันไม่นะฉัน
ฉันกิน
不
不
不很出
不不我吃一点点吃
我是一点点ออมกินนิดเดียวเอง
我吃กินนิดเดียวก็我吃不太多
我是
我吃不太多
不太多
ฉันไม่ได้กินเยอะ
นี่จีนกลางเหรอ
จีนกลาง
จีนกลางเหรออืม แฟนคลับภาษาจีนว่าอะไร
แฟนคลับเหรอ
อืม
<laughs> จะไม่เคยเรียน
ไม่เคยเรียนงั้นเป็นคำว่าอะไรดี อืม
ถามพี่
จินเทียต้องถามพี่
หลิง
<laughs> คุณย่าบอกให้ถามพี่หลิง คุณย่าบอกให้ถามพี่หลิง คุณย่าภาษาจีนว่าอะไร
คุณย่า เรียกคุณย่าใช่ไหม
ถ้าออมจะเรียกคุณย่า
ก็
แบบป้าป่ามามาอันนี้เป็นอะไร คุณย่าเป็นสาว จินเทียนหวอ วันนี้ฉันจะพูดว่าอะไรดีอะพูดว่าอะไรดี
เดี๋ยวนะ
วีลิส
มามา ไทยปอ อตปป ย่าเรียนไม่เยอะหรอกเพราะว่า
แล้วมีคำไหนอีกที่คุณย่าพูดกับพ่อแม่
ไม่เคยพูดกับพ่อแม่พูดภาษาแต้จิ๋ว
เนี่ยแต้จิ๋วก็ได้
แต้จิ๋วเหรอ
เขาฟังออก
เหรอ
น่าจะมีแบบหมายถึงแบบมีอะไร
ก็เรียกแม่ก็ แม่เขาก็ให้เรียกเป็นอาอี เขาไม่ให้เรียกแม่ เพราะก็ถือว่า เรียกอาอีนี่เหมือนกับว่า คนเขาเหมือนกับ เรียกแม่มากๆเนี่ยบางที จะมีอันเป็นไปมันเลี้ยงไม่โตเกิด มาม่ามาม่าก็ได้
มาม่า
มาม่า
มาม่า หุยแบบคนจีน
คนจีนเรียกมาม่า
เขาจะมีความเชื่อหลายอย่างที่แบบ แตกต่างออกไปจากรุ่นนี้เนาะ พูดว่าอะไรนะ
บางคนเรียกอาม่าก็เหล่าพอ ก็มีนะ
เหล่าพอ เหล่าพอ
แปลว่า อาม่าไง
อ๋อนี่ไงแฟนคลับบอกว่าแต้จิ๋วเป็นอย่างนี้จริงๆแบบไม่ได้เรียกว่าหมา เหมือน มีแฟนคลับเนี่ยเรียกพ่อว่าอาเจก อาเจกแปลว่าพ่อปะ
อาเจกแปลว่าอา
อ้าวแต่เนี่ยเขาเป็นลูกแต่เขาเรียกพ่อว่าอาเจก
เขาไม่ให้เรียกพ่อ
อ๋อ
เขาแค่เขาก็ถือ
อ๋อเขาถือมันคือแบบความเชื่อไง
มันก็ว่า เด็กคนนี้เกิดมาแรง มาก ไม่ให้เรียกพ่อ เรียกแล้วแบบว่า เหมือนกับว่า สนิทกัน
มันแบบไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ไม่ดี ให้เรียกอาเจก
รู้ไหมตอนนี้คนดูอยู่20,000
เหรอ
เยอะมาก
ออม ไปเดินแฟชั่นได้ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่คุณย่าถามเรื่องยอดปารีสคือเวลาไปอ่ะมันก็จะแบบมี เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวหนูเล่าหลังไมค์เดี๋ยวหนูเล่าหลังไมค์ ก็ใช่แหละแบบว่าแบบเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบละเอียดหลังไมค์ เอ็นดูคนบอกเอ็นดูคุณย่าจังเลย
เหรอ
ใช่แบบคุณย่าสอนภาษาจีนคุณย่าสอนภาษาจีนให้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวในดูรูป
อ่ะคุณย่าชอบคุณย่าได้ดูเพียงเธอไหม หรือว่าดูที่ตัดมา คุณย่าสักขอบตาด้วยนะ <laughs>
เดี๋ยวถ้าเมื่อกี้ใส่ วิกมาก็โอเคมันวันนี้ก็ไปงาน วันนี้ย่าไปงาน
อ่ะวันนี้ย่าไปงานมาเหรอ
ไปงาน
ที่เพิ่งไปมาเหรอ
ไปสองงานมา
เห็นไหมล่ะ งานแน่นกว่าLingOrmนะคะคุณย่า คุณยุพยง มีแต่คนบอกว่า คุณย่าแบบคือหนูไม่เคยพูดถึงอันนี้ทุกคนก็แบบตื่นเต้นวันนี้ได้เจอคุณย่าวันแรก
เดี๋ยวย่าไปใส่วิกมา
ไม่เอาไม่ต้องอ่ะอยู่นี่แหละใช่ มันมีนี่ไหมฟิลเตอร์เดี๋ยวหาฟิลเตอร์ให้คุณย่าดีกว่า ปิด อันนั้น <laughs> นี่ไงคนขำใหญ่เลยที่คุณย่าไล่ออมไปเรียนภาษาจีนกับพี่หลิง เห็นไหมล่ะคุณย่าเป็นสาววายคุณย่ารู้ไหมว่าสาววายแปลว่าอะไร
ฮะ
สาววายแปลว่าอะไร
สาววาย
ใช่
วัยสาวหรือสาววาย
ไม่ใช่วาย
วาย
ใช่
สาววาย
รู้ไหมอันนี้เป็นคำศัพท์เจน ซี เจนล่าสุด
สาวที่
น่ารักอ่ะ ไงต่อคือสาววายเนี่ยคือคนที่แบบชอบดาราสองคนเขาเหมือนแฟนกัน
อืม
อุ้ยชอบสองคนนี้มากเลยเขาจะเรียกว่าสาววาย
เหรอ
ใช่
โอ้ยศัพท์เยอะแยะศัพท์วัยรุ่น ไม่เคยได้ยิน
เข้าใจคำว่าจิ้นไหม
จิ้น
ใช่
คู่จิ้น
เสิร์ฟจิ้น
เสิร์ฟจิ้น
ชีเสิร์ฟ
คู่จิ้น
อือหือ
จะรู้ว่าคู่จิ้นก็คือ รักกันมาก แบบจากกันไม่ค่อยได้อะไร
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
คุณย่าบอกว่าคู่จิ้นคือรักกันมากจากกันไม่ค่อยได้ถูกต้องเอาไป10 คะแนนอ่ะคำศัพท์ต่อไป ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ คิดว่าแปลว่าอะไร
ไม่เคยได้ยิน
เดาลองเดาว่าแปลว่าอะไร
ดาว
ชีเสิร์ฟหมายถึงลองเดาดูว่าแปลว่าอะไร
มีอะไรก็ ให้ ใช่ไหม
ใช่ มีอะไรก็ให้เขาเรียกชีเสิร์ฟ
เออมีอะไรก็ให้
เฮ้ยมีคำศัพท์ไหนอีกอยากให้คุณย่าถามคำศัพท์ไหน
น้องย่าตอบถูกไหม
เออใช่ถูกอยู่นี่เดี๋ยวให้แฟนคลับถามคุณย่าดีกว่าว่าอยากถามคุณย่าว่าอะไร ฮอป
ฮอป
ฮอปคุณย่าว่าฮอปแปลว่าอะไร
ฮอปนี่แปลว่าร้อนหรือเปล่า
ฮอปอ๋อแปลว่าร้อนไม่ใช่ไม่ได้แปลว่าร้อน
ฮอป แปลว่า เห็นอะไรก็ เห็นอะไรก็ ชอบฮอป ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฮอปแปลว่าเห็นอะไรแล้วเขิน
อ๋อเห็นอะไรแล้วเขิน
อย่างเช่น เห็นละครเพียงเธอแล้วคุณย่าดูแล้วคุณย่าเขินมากเลย
อ๋อ
คุณย่าจะ อย่างนี้
อ๋อ
เขาจะเรียกว่าฮอปแบบฮอปฮอปปากอ่ะ
อืม
อย่างนี้จะเรียกว่าฮอปเป็นอาการเขิน
อืม อาการเขินไม่อยากดู <laughs> ไม่กล้าดู
ใช่ อ่ะคำต่อไปนะคะ ลอปฟก
<laughs> รออ
ปฟก
ปก รออ ปก
คิดออกปะเป็นคำย่อ เป็นคำย่อเป็นคำย่อลองคุณย่าลองทายดู
ทำ รอ อ ชื่อออมหรือเปล่า
ใช่ถูกแล้วมาครึ่งทางแล้ว
รอ
ลอลอลิง
รอลิง
ลอลิงออ่าง ปอปามันเป็นแบบอักษรย่ออะ
ร
ลออ
อ อ
ปฟก
รอ อ อ ฟอ ฟอก็ ก
หลิงออม
อมเหรอ
เริ่มต้นว่าหลิงออม
แล้วออม หลิงออม
ลออเป็นปฟกเดี๋ยวเฉลยให้ฟังลออปฟก
อ๋อ
เป็นคำที่แฟนคลับคิดขึ้นมาแปลว่าหลิงออม
อืม อืม
อืม
โอ้แฟนคลับ ชื่อเยอะมาก <laughs> ย่าตามไม่ทัน
อืม มาบอกคุณย่าเองสิ เธอมาบอกคุณย่าเองสิ อันนี้นี่ เอาคำว่าอะไรอีกจะถามคุณย่าว่าอะไรอีก จะถามคุณย่าว่าอะไร เร็วๆให้ถามคุณย่าว่าอะไรอีก
อ๋อ LingOrm
ปฟก
ฟอตัวนี้แปลว่าอะไร
เขาว่า
LingOrm
นี่คุณย่ายังไม่จบกับเราอปฟกนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเฉลยกันหลังใหม่ เดี๋ยวนะขอหาคำศัพท์ให้คุณย่าทายเล่นๆนะ รอแป๊บนึงนะ ดูดิคนคอมเมนต์มาเยอะมากลองแอบดู แก้วมังกรอ่ะ คุณย่าแปลว่าแก้วมังกรแปลว่าอะไร
แก้วมังกร
ที่ไม่ใช่ผลไม้อ่ะหมายถึงแบบ คุณย่าว่ามันมีความหมายอื่นไหมนอกจากผลไม้
แก้ว ของมังกร
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
แก้วมังกรแปลว่า พูดไม่หมด
<laughs> ทำไมถึงพูดไม่หมด แกแปลได้ยังไง
คือแก้วมังกรอ่ะมันจะแปลแก้วมังกรผลไม้อ่ะมันมีเม็ดเยอะใช่ไหม
ใช่ อ่าฮะ
แล้วแบบเราไม่มีทางแคะเม็ดหมด แบบมันเม็ด
เม็ดเขากินได้นี่
ไม่
ไม่ต้อง
หมายถึงแบบมันไม่มีวันหมดอ่ะเหมือนเม็ดมันเยอะจนไม่มีวันหมด
ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าเราไม่พูดไม่หมด
พูดไม่หมด
แบบเอาออกเอาเม็ดออกไม่หมดพูดออกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า
อื ออกไม่หมด แหมรู้สึกก็สับใบหลุดเยอะมาก
แก้วมังกร เยอะมากเลยคุณย่า
อืม แล้วใครจะเดาออกเนาะ
อุ้ยมีคนพิมพ์มาว่าพี่ยุพยงคิดถึงนะคะ
เลยค่ะ
เป็นเพื่อน ไม่รู้ใครดูไม่ทันคือแบบมันเร็วมากอะ
เขารู้จัก
เขาอาจจะรู้จักคุณย่าเปล่า
รู้จัก คนรู้จักย่าเยอะเลย
จริงเหรอ
จริง
เพื่อนใช่ไหม ก็วันก่อนอ่ะออมไปดูละครแบบ
เพื่อน
กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้หลายเดือนมาแล้วออมไปดูละครเวทีแล้วก็อยู่ดีๆมีคนเดินมาบอกว่าอันนี้ใช่ หลานคุณยุพยงไหมเพราะออมไปกับแม่ใช่ไหม
ฮะ
บอกว่าอันนี้ใช่หลานคุณยุพยงไหมบอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยบอกใช่มันเป็นเพื่อนเขาขายอะไรนะขายโคมไฟอะ
เหรอ
ใช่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 ไหมขาย chandelier หรืออะไรสักอย่างเอาไม่รู้จำไม่ได้เขาเล่าให้ออมฟังแล้ว
ใช่ใช่เขาขายโคมไฟ
อ๋อ
ย่ามีรู้จัก
เฮ้ย
เขานามสกุลเหมือนกันยังไง แล้วก็
คุณย่าแล้วชื่อจริงของแฝดคุณย่าชื่ออะไรอะ
ชื่อจีนอ่ะ
ชื่อจริง
จริง
ชื่อจริงเหมือนยุพยงใช่ไหมคุณย่าชื่อยุพยงแล้วแฝดคุณย่าชื่ออะไร
แฟนอ่ะ
แฝด
แฝด
ฝาแฝดอ่ะ
อ๋อแฝดชื่อวิไลวรรณ
อ๋อ ไม่คล้ายกัน
ความหมายคล้ายกันมั้ง
ความหมายแปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้ยุพยงก็ คือ ตอนนั้นอาจารย์ใหญ่ ตอนเกิดมาใหม่ๆเขาตั้ง นะ แล้วทำไมอีกคนหนึ่งไม่ตั้ง เขาความหมายเขาบอกความหมายเหมือนกัน
เอาความหมายคล้ายกัน อืม
YouTube รู้จักเยอะเลย ใครๆก็รู้จัก TikTok ใครๆก็รู้จักหมด
ใคร รู้จัก
ทั้งหมดเนี่ย โอ้ช่วย
เออ
ย่าเยอะนะ คนไหนที่ว่า
อ๋อ
ดูท่าทางไม่ดีเขาไม่ให้เขาบอกอย่าไปติดต่อกับคนนี้
ฮะคุณย่าถามมาจากไหน แป๊บนึง หมายถึงใครบอกย่า คุณย่าถามใคร
ไม่ได้ถามเขาให้ คือ
อ๋อหมายถึงแบบคนแบบนี
คน แบบนี้เขาว่า
้ คนแบบไหนที่แบบ
ให้ระวัง
ควรระวัง
จะ
โอเค
ให้ระวัง
อืม
อย่าไป นั่นกับเขา
อืม
TikTok แล้วก็ YouTube รักย่ามากนะ ช่วย
อ๋อเหรอ หมายถึงเขาเรียกว่าแบบดูแล้วได้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำ ใช่ ได้ความรู้แล้วก็ให้สวดมนต์บทไหนบทไหน
ใช่ไหม อืม อ๋อเหรอ
ฟังทุกคืนนะ
อืม
ขายที่ได้
เหรอ อย่าเพิ่งอันนี้เริ่ม personal ละอันนี้เริ่ม personal ละอย่าเพิ่งคุณย่าอย่าบอกความลับ อาร์ตครับ
ย่าฟังฟังฟัง
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวอันนี้เริ่มเป็นความลับแล้วเดี๋ยวคนรู้ความลับ
อะไร
มานี่ไลฟ์สดอยู่ sit here
อืม เข้าห้องแล้ว
เร็วขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเทรนให้ถึง10 ล้านเร็ว หมายถึงขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเทรนเพียงเธอพูดผิดไม่เกี่ยวกับ10
ต่อเลย
ล้าน
ขอบคุณครับสำหรับทำให้พี่ออมได้10 ล้านอะไรนะ
ไม่มี10 ล้านไม่มี 10 ล้านเร็วๆ
อ้าว ไม่10 ล้านอ่ะ มีเท่าไหร่นะไม่ได้ฟัง
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยเทรน
อ๋อขอบคุณสำหรับทุกคน yeah
English please.
Thank you for everything.
โอ๊ยเจ็บ อัดไหนเล่าสิอัดเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
ไม่
อัดเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรออัด
อ่า
ต้องการสปอนเซอร์จากคลิปบริษัทคลิปไซเดนจำกัดป่ะ
ไม่
เร็วมาขอดีๆแล้วจะให้สปอนเซอร์เร็วๆ
ไม่เอาไม่เป็นไร
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
คุณย่าก็บอก
ไม่ใช่
เป็นเชียร์ลีดเดอร์เดี๋ยวมานี่กันมานั่งกันงั้นเปลี่ยนเรื่องงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องวางของก่อนวางของ
แล้วนึงจะห้อง
เอาหน้าช่วยพี่เขา
โอ้ย ต้องการอะไร
ลองถอดแว่นดิ
เออหล่อ
อะไร
ใช้ Smooth E หน่อยนะ
จ้ะตามใจเลย
I love TikTok very much. I love TikTok very much. TikTok best application in the world. I love TikTok very much. Very much best application in the world. นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวออมคนนี้ไปชาร์จแบตกันแบตฉันเหลือ 4% ฮะ ทำไมแบตถึงว่าดิเครื่องร้อนมากเลยดิ
โอ้ย
ร้อนปะ
นอน
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวออมขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะคุณย่า bye bye ก่อน bye bye เอามือมา bye bye
บ๊ายบาย
มานี่นี่นี่อย่างนี้
บ๊ายบายค่ะ
bye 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 ก่อน
บายบาย
bye bye เจอกันนะคะ